สวัสดีค่ะ วันนี้ครูมาแนะนำหนังสือเล่มนี้ทะแดงก็คือ Eat That Frog นะคะ กินกบตัวนั้นซะ เล่มนี้ครูเคยทำเหมือนเป็นสรุปไว้ให้แล้ว แต่อันเนี้ยข้อเจ๋งของมันคือเป็น workbook อะมันคือเป็นหนังสือที่เอาไว้ให้เรานะคะ เขียนตอบคำถามตัวเองนะมีเยอะมาก แล้วครูคิดว่ามันมีเทคนิคแบบเจ๋งๆ เยอะมากเลยนะคะ อันนี้ผู้เขียนก็คือคุณ Brian Tracy นั่นเองนะคะ แล้วครูก็เอาเทคนิคในหนังสือนี้ไปใช้แล้วเขียนจริง ๆนะคะ เนี่ยครูก็เขียนแล้วครูก็พิมพ์ไว้ตอนนั้นเพราะว่าคำถามในนี้มันเยอะมากแล้วครูขี้เกียจเขียนใช่ปะครูก็เลยพิมพ์เอานี่คือเนี่ยที่ครูเขียนไว้นะแบบเนี่ยมีหลายอันเลยนะคะ มีหลายแผ่นเลยแต่ครูเอาหยิบมาอ่านให้ฟังนะอย่างเช่นบทที่3เขาบอกว่าคุณอยากสร้างนิสัยอะไรให้ตัวเองมากขึ้นเนี่ยมาครูเขียนว่าอยากทำงานที่สร้าง value ให้องค์กร โดยระหว่างช่วงเวลางานนั้นก็คือมีเวลาว่างที่จะคิด strategies หรือการ improvement เพื่อให้งานมันมีประสิทธิภาพ อยากสร้างนิสัยไม่หยุดเรียนรู้กระหายการเรียนรู้ตลอดเวลาติดตามข่าวสารความรู้อยู่ใหม่ๆเสมอ นิสัยการจัดระเบียบการวางแผน การวางเป็นระบบการเก็บข้อมูลไฟล์ให้เป็นมาตรฐานสร้างวินัยให้กับตัวเอง อะไรอย่างเงี้ยแล้วครูก็เขียนว่าคุณอยากสร้างนิสัยให้ตัวเองทำอะไรให้น้อยลงครูเขียนว่างานแอดมินงาน document และงานรับโทรศัพท์ เพื่อติดต่อประสานงาน อะไรแบบนี้ครูอยากจะทำมันให้มันน้อยลงนะคะ คุณจะเริ่มทำอะไรครูก็เขียนไป เริ่มจัดสรรเวลาเริ่มสร้างระเบียบวินัย เริ่มวางแผน จัดความสำคัญ เริ่มแบบตัดบทสนทนา เพราะเมื่อก่อนเวลาครูรับโทรศัพท์แล้วบางคนก็จะแบบโอ้โหลากคุยยาวคุยอะไรไม่รู้เจาะแจ๊ะไปเรื่อยอะไรเงี้ยครูก็จะพยายามตัดบทว่าเออเดี๋ยวแบบขออนุญาตวางสายนะคะอะไรเงี้ยการสร้าง pattern ในการปฏิบัติงาน การฝึกทักษะการพูดปฏิเสธอย่างที่ครูเคยเล่าไปใน EP ไหนไม่รู้ว่าเมื่อก่อนเวลาทำงานอะตอนช่วงมาใหม่ๆ ก็จะแบบได้ค่ะยินดีค่ะ ได้ค่ะยินดีค่ะ ปรากฏอ้าวฉันไม่ได้ทำงานตัวฉันเลยจ้ามัวแต่เป็นคนดีแบบเนี้ยครูก็เลยอยากฝึกทักษะการปฏิเสธคนนะคะ แล้วก็ คุณจะเลิกทำอะไรก็คือการใช้อารมณ์นะคะ ในการพูดโทรศัพท์เพราะบางทีเวลาครูรับโทรศัพท์อะแล้วบางครั้งอะเวลาครูต้องอยู่กับคนที่เขา mindset แย่ๆแบบพูดจาคือเข้าใจ mindset แย่ป่ะแล้วครูจะรู้สึกหงุดหงิดมากเออครูก็เลยคิดว่าเฮ้ยสิ่งนี้มันเป็นปัญหาแล้วครูต้องแบบเลิกทำมันนะคะ แล้วก็การคิดและเดาว่าผู้อื่นจะทำงานนั้น อันนี้ก็คือเป็นข้อผิดพลาดอย่างหนึ่งในการทำงานเลย เพราะว่าหลายคนเวลาที่มีเมลสั่งงานมาสมมติสั่งมา5คนเราก็รู้สึกว่าอ๋อคนนั้นทำแล้วแหละ คนนี้ทำแล้วเออคนนั้นก็คงทำแล้วแหละเขาได้เมลเหมือนกัน ถ้าเราไม่คุยถ้าเราไม่สื่อสารปรากฏว่าทำไมรู้ปะไม่มีใครทำสิ่งนั้นจ้า ดังนั้นเลิกเดาเลิกคาดเดาว่าคนอื่นเขาจะทำงานนี้นะคะ และนี่ก็คืออาหารสมอง 2 นาทีนะ วันนี้ที่ครูมาแนะนำหนังสือดีๆ แล้วก็เทคนิคดีๆกันนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครูด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูนะคะ บ๊ายบาย